กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ กะกราบทักทายสบายดีคือกันนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ข้อยพามาแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่ข้อยตัดลงมา เดี๋ยวข้อยสิคุให้เบิ่ง นี่ข้อยแหย่ได้สองสามฮังแล้วพี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว นี่มันอยู่ในป่าแก่ ข้อยก็ไปตัดฮังมันมาแล้วข้อยก็สิมาคุใส่นี่โลดพี่น้อง มันอยู่นี่แหละ ตามแม่น้ำเซแหละพี่น้องเอ้ย แม่น้ำเซนี่ก็คือมันเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มาจากเวียดนามเด้พี่น้อง สายเซสายนี้ มาลุ้นนำข้อยสิหมานบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเอาอันนี้คุใส่กะต่าก่อนเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องก่อน โอ้ ไข่หลายเด้อ นี่พี่น้องฮังหนึ่ง เด้ ฮังบักใหญ่เลยนี่ เป็นตาสิมีไข่ พุ้นฮังห่างบักหลายๆ ทางเทิง เดี๋ยวข้อยสิแหย่เบิ่งก่อนฮังนี้ ไข่พี่น้อง ไข่หลายแท้นี่ เบิ่งกล้องข้อยเห็นอยู่บ่ มันสิได้เป็นโลได้พี่น้อง ฮัง ป๊าด หลายคักหลายแน่ โอ้ย ไข่ตึงบ่ทันหลายเด้อฮัง พุ้นนะ ได้หลายเติบแล้ว มีแต่ไข่อันลีบเด้อฮังนี้เด้อ ไข่บ่ทันตึงจ้อย มาพ้อฮังนี่พี่น้อง แต่ว่ามันมีอันหมากอันนะ หมากตุ้มแย่บักหลายๆ สิเอามันได้บาดนี้ อยู่สูง พุ้นนะ โอ้ย กล้องคือบ่แจ้งแท้เนาะพี่น้อง เบิ่งในหมากอันนี้ ห้อยตะนุตำยางอยู่ เฮ็ดจั่งใดสิเอามันได้บาดนี้ โอ้ย ใบขี้คันเลยหมากอันนี้พี่น้อง เบิ่ง โอ้ย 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 มาพ้อแหนงหน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้อง พุ้นน่ะมันเหี่ยวขึ้นหมดเลย พุ้น พุ้นต้นอยู่เนาะ นี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ มันกำลังอันป่งขึ้นมา ขนาดฝนบ่ทันตกเด้นี่ แต่ฝนตกมันสิส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิหักเอาก่อน นี่ พู้นอยู่เทิงพู้น พู้น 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 ตะพู้นขึ้น ป๊า เดี๋ยวข้อยสิเกาะลงมาก่อนเด้อพี่น้อง นี่ พู้นน่ะ ข้างในพู้นน่ะพี่น้อง ป๊า บักงามหนึ่ง เอาได้บ่ มันหก เบิ่งข้างก่อน พี้ นี่ พู้นน่ะ ข้างในยังมีอยู่ จักหน่อยจั่งสิผัดใหม่ โอ้ย คันหมากตุ้มแยพี่น้องเอ้ย ไปแหย่บ่อนนั้น มันมีหมากตุ้มแยอยู่นี่ เอาคุลงใส่ พอ ยังสิฮ้อนอีกเทื่อนึง เบิ่งพี่น้อง แล้วเรียบร้อยบาดนี้ ป๊า ไข่งามๆเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันก็ยังหลายเด้อพี่น้อง ช่วงนี้กำลังตึงเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปเที่ยวนี้แม่เป้งมันบ่หลาย มีแต่ไข่ล้วนๆพี่น้อง พุ้นน่ะ ไปบางเที่ยวก่อนมันเป็นแม่เป้งหลาย มันก็แล้วแต่หม่องมันเด้อพี่น้อง หม่องนี้มันแม่เป้งบ่ทันได้หลาย มันก็ไข่งามๆพี่น้องเอ้ย บ้านข่อยมันสิหากินง่ายเด้อพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ถ้าหาขายก็พอได้ แต่ว่าข่อยยาก มันบ่ค่อยได้ไปนะพี่น้อง อันกิโลหนึ่งก็ 450 บาท เพิ่นซื้อไปขายก็แพงเด้อบ้านข่อย ก็ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ